สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักครับวันนี้วันที่3 มิถุนายนแล้วครับ มาชมบรรยากาศสวนยางครับวันนี้ก็ <laughs> ปาเพื่อนๆมาตัดหญ้าครับขอห้องว่าตัดหญ้าเอามือกันนะครับ เพราะ2 วันก่อนเนี่ยผมไปตัดหญ้าในปูนครับสวนของเพื่อนก็ที่แถวๆ ข้างๆวัดจะแห้งครับคุณผู้ชม วันนี้เพื่อนๆก็มาช่วยกันครับ ขอห้องว่า ยากการมีเพื่อนครับเอาอายุหลายแล้วครับ <laughs> เพื่อเป็นล้มเป็นแรงนี่เพื่อว่าอันเพื่อนๆจะได้โทรศัพท์ไปหารถวีวอ <laughs> นี่ครับบรรยากาศก็นี่ แถวๆนี้เราจะตัดด้วยสายเอ็นครับมันเป็น หญ้าประเภทหญ้ามาเลเซียคุณผู้ชม นะครับของหญ้ามาเลเซียนะครับเป็นว่าจะอันนะครับนี่จะตัดง่ายครับใช้สายเอ็นครับ หลังเตรียมงานกันอยู่ครับ เราก็เตรียมเครื่องไม้เครื่องมือกันมาครับวันนี้ เราคงจะเสร็จครับเพราะว่าพื้นที่ของเขามีนี่ประมาณสัก10 ไร่ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมแต่เขาไม่ได้ตัดหมดครับเขาตัดแค่ วางต้นยางในแถวนี้ครับสำหรับทีมงานที่มากรีดยางนะครับบ่ได้ตัดพื้นที่ทั้งหมดนะครับเพราะว่า พื้นที่วางใหญ่นะครับจะเก็บไว้ซับน้ำนะครับ ก็คงจะ ตัดบ่หลายครับคิดว่าวันนี้คงจะเสร็จอยู่เพราะว่า ถ้าเป็นพื้นที่แต่เนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก2 ไร่ครับพื้นที่หญ้านะครับแต่ว่า พื้นที่ทั้งหมดมัน10 ไร่นะครับแต่เราบ่ได้ตัดหมดครับตัดเฉพาะที่ว่าคนงานเดิน ไปกรีดยางกันนะครับ เตรียมพอกับเตรียมงานนะครับ วันนี้เขาสวนมาก็ มีนี่ครับ อันนี้ขาดบ่ได้ครับคุณผู้ชมอันนี้ครับ หยุงหลายครับ มาเตรียมงานกันเลยครับ ลองเครื่องลองน้ำมันครับผสมน้ำมัน พอกันเลยว่าเขาเตรียมงานกันจะได้ครับใจใส่เอ็นนะครับ
นะ ว่าเขาไปได้ตัดจระบีแล้วเนาะ
ตัดนี่จะแจ้งไหนบึดก็ได้ บึดเนี่ยบึดพักยกกับมันยากก็ได้
บ่ บ่ไม่ใช่ว่า ว่าเนี่ยตัวว่าจะอัด
ลืมหมดอ่ะนะลืมตังโกนเนาะ บึดพักยกกับมันอัดกันนะ
บ่เขาจะเจาะอย่างวะ เอานะเอา อันตีเป็นจุกออกมาแล้วดีก็
ไหน
ตีอันตีอันนี้นะ
มากอ่ะ
บ่ตีแผ่นนี่นะ
เป็นมัน ชุดนี้นะ
บ่ตีเป็นจุกหัวสแตนเลสออกมานี่นะ
ที่เขาซื้อนั่น
บ่ ตีเขาอันขายแน่
ท่านเล็กนะครับ
เป็นจุกหัวสแตนเลสออกมาว่ะ
ว่ามันก่อนขอมันยังเหี้ยดี ข้าก็เลยปั่นอันนี้ให้เขาเนี่ย เขากลับมาให้เหมือนกัน ตั้งเล็ก ถ้ามากันเนี่ย เขากลับมาค่ายว่าอุปกรณ์มันหายเนาะเขาเลยเนี่ยอย่างมาได้ เลยปั่นที่เองเขาไปเหียใจเป็นของดีนะ ของเขาดี เขาจะตัดยาบ้านเขาเนาะเนี่ยมาได้เจ้าตัวว่ากำสแตนเลสมาเนาะ ถ้ากลับมาครบจะได้อยู่พอดีมันหัดแกะออกมาใส่บกครบมาตัวเนี้ยยังไม่ได้
แต่หากมันก็ฟู
โอ้น่า
หากมันฟู บ่ได้กุ้ย
ปิดกับขี้ข้าง
ข้างเนาะ พอสายของเขาถึง บ่ไอ้ดีละ
นั่นตรงนี้
บ่
สายข้างสำรอง
ดี ดีแต่ดีอยู่
ผมกดมือ
เริ่มครับ เออของตัวของเขายังมางองอนั้น
เออยังมันก็ตีออกกันเนาะ มันจะเบ่งออกคนเดียว
สั้น
เบ่งออกคนเดียว
เออลืมเอาลงกันก็หา ตัวจุกหู
นะครับ
เดี๋ยว
เข้าใจแบบนี้คุณผู้ชม รู้สึกว่าตัดในความเร็วมากครับ ถ้าเป็นใบมีดเนี่ยตัด เราจะใจแบบว่าตัดเร็วบ่ได้ใบมีดเร็วครับงานเสร็จเร็วครับ
เดี๋ยวไปเอากระตินแดดอ่อนๆกันเนาะ นะ
หัว
นี่เดี๋ยวไว้หลัง
วันนี้เต็มห่ม
มันห่ม
วันนี้จะตัดหลายไม่หมอกเม็ดเดียวนะหมอกคนงานเนี่ยคนงานกรีดยาง
โอ้ก็ตัดเต็มไปเลยกะ
บ่เต็มคนงานบ่เฮีย
เออ มันเป็นยัง
ไว้ซับน้ำ
อ๋อ ตัดหมอกกินนี่เอง
หมอกกิน ไว้ซับน้ำเนี่ยพี่ อันจะแห้งไง
ใช่ใช่ถูกของเขา
มันอู้ถูกของมัน
ถูกของมันนะ
คนใต้เขายังบ่ตัดกันเขาปล่อยเป็นปลาได้ว่ะ
อืม
เขาจะ
ตัดตี
เขาบ่ตัดเขาพ่นเลยว่าตีอันนะเขายาขยาพ่นเลยว่ะ
อ่า
เขาแต่เลี้ยงแต่นะครับไปเขาเรียกทำงานใต้กันนะ เขาตรงกลางนี่เขาปล่อย
อืม
ตึ๊บเลย มันก็จะไปตึ๊บล่ำได้ครับ
อ่า
มันก็ลักษณะนั่นนะฮะ
อันนั้นนะ
มันจะไปตึ๊บ มันก็ฝนตกมาปั๊บก็ซับหน้ามาเลยนะ
อืม
เลี้ยงแต่นะ ปกติเจ้าอือปุ่นเกี้ยงแมปมันก็
ยังไว้ก่อน
ปุ่นก็เกี้ยงเจ้านี่ก็ยังเก็บไว้นะ
อืม เอาเถอะ มันแก
อุ่นเครื่องกัน วันนี้เดี๋ยวผิดพลาดประการได้เพราะว่าลืมเอา กล่อมมากูเจียวเอากล่อมมาสลวดแล้ว
เออ
โอ้ยมาวางอย่างนี้กัน
ลองโล
เครื่องตัวมันเน็ตแต่เครื่องนี่เอาของมาทางทรยศนี่อันนั้นจะเน็ต
ต้องลองก่อนเนาะ
มันต้องล้อมก่อนวอร์มก่อน
เป็นยังว่า เดี๋ยวระวังอยู่
ก่อนจะทำงานก็ต้องวอร์มเครื่องก่อนครับคุณผู้ชม เครื่องมันฮ้อนๆครับเวลาทำงานจะได้ต่อเนื่องตลอดนะครับ ปกติเขาจะเวลาใจเครื่องยนต์เนี่ยใจมาสองคนต้องใจสี่เครื่องครับ เวลาเครื่องเขาลูกเขาเสียนี่ เขาพังนี่เราบ่มีเวลาซ่อมครับ ต้องใจเครื่องใหม่ตลอดครับ ไปหน้าครับ เดี๋ยวผมคงจะไปตัดแถวๆตั้งหน้าบ้างครับแถวๆที่มีแดดนะครับแต่นี่มันแถวนี้เราบ่มีแดดเรามาตัดทีหลังครับ พูดมาอากาศจะร้อนครับผมลาท่านผู้ชมไปก่อนครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับบ๊ายบายครับ